ลิซ่าน่ารักอีกแล้วนะคะ อะไรที่บลิ้งค์ให้ไปค่ะ เธอก็นำมาใช้เสมอนะคะ แถมยังมีความขี้เล่นเหมือนเด็กน้อยอีกต่างหากค่ะ เริ่มจากเมื่อวันก่อนนะคะ เมื่อหิมะแรกตกลงมาค่ะ เธอก็มีการชวนน้องแชงนะคะ ไปปั้น snowman ด้วยกันค่ะ และยังไม่ลืมนะคะ นำที่ปั้นหิมะค่ะ ที่เธอค่ะบอกว่ามันเคยฮิตมากๆนะที่เกาหลีค่ะ ซึ่งก็หาซื้อยากแล้วนะคะ เพราะว่ามันโซเอาไปแล้วอะค่ะ แต่พอบลิ้งค์ซื้อมาให้นะคะ เมื่อมีโอกาสค่ะ เธอก็นำออกมาใช้ด้วยนะคะ โดยเธอค่ะเพิ่งจะมาเล่าเนาะให้กับเราได้ฟังนะคะ เมื่อวันก่อนนี้เองค่ะ ในรายการ Pen Shop ที วี นะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้ค่ะที่ลิซ่าใส่นะคะ หลายคนคงจะจำกันได้ค่ะ ว่ามันเป็นของขวัญที่บลิ้งค์ไทยนี่แหละค่ะ ซื้อให้กับเธอนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ แถมเธอก็ยังมีการใส่ซ้ำซะด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่เคยเห็นเธอใส่ค่ะ ก็คือตอนที่เธอนะคะเข้าไปทำงานที่ตึก วาย จี นั่นเองนะคะ และมาเห็นอีกครั้งค่ะ เมื่อเธอนะคะออกไปเล่นหิมะแรกที่ผ่านมานี้เองค่ะ โอ๊ยแบบนี้นะจะไม่ให้บลิ้งค์นั้นรักได้ยังไงเนาะ แล้วก็คนที่ให้ค่ะคงจะกรี๊ดสลบไปแล้วนะคะ เพราะให้อะไรไปค่ะ ลิซ่าก็เอามาใส่เอามาใช้ตลอดเลยนะคะ รวมไปถึงรองเท้าคู่นี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่เธอใช้ใน เอ็ม วี และลิซ่าของเธอนะคะ ก็เป็นของบลิ้งค์ไทยนี่แหละค่ะที่ส่งไปให้นะคะ ดูสิคะลิซ่าน่ารักขนาดไหนเนาะ เป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะคะ คือพอเธอเนี่ยโพสต์ว่าใช้ค่ะ บลิ้งค์ก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนความรู้สึกส่วนตัวแอดนะ แอดว่าเธอน่าจะเลือกใช้ของบลิ้งค์ไทยก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ชื่นใจคนให้ไปเลยนะคะ และเมื่อวานนี้นะคะใน Pen Shop ที วี ค่ะ ลิซ่าก็มี เอ่อ โมเมนต์น่ารักนะแบบเด็กๆอีกหลายอย่างนะคะ เช่นพอถูกนะคะ เอ่อ ให้ถามถึงนะความประทับใจในวันคริสต์มาสค่ะ เธอก็มีการเล่านะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณป้านะคะที่เป็นพี่สาวของคุณพ่อของเธอค่ะ มีการให้ของขวัญของเธอเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าให้ค่ะตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะคะ ไล่ไปในทุกๆวันค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมกันเลยทีเดียวค่ะ เธอก็บอกว่าประทับใจมากๆนะคะ อยากจะได้แบบนั้นอีกค่ะ ก็มีการไปอ้อนขอคุณแม่นะคะ บอกว่าอยากจะได้แบบนี้อีกอะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ก็ให้เพียงแค่วันเดียวนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ เป็นตุ๊กตาในชุดฮันบกนะคะ แหมลิซ่าเนี่ยเด็กน้อยจริงๆค่ะ คือถึงแม้ว่าเธอนะคะจะมีเงินเนี่ยสามารถซื้อเองนะของได้เองทุกๆอย่างค่ะ แต่เธอก็ยังมีโมเมนต์น่ารักนะ อยากจะได้ของขวัญนะคะ เหมือนเด็กๆอยู่นั่นเองอะค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ลิซ่ากับสติกเกอร์ค่ะ ก็เป็นอะไรที่เธอชอบมากๆนะคะ หนก่อนค่ะ ตอนไปออกสัมภาษณ์เนาะ ทาง Twitter มานะคะ เธอก็มีการจิกสติกเกอร์กลับบ้านมาแล้วนะคะ มาหนนี้ค่ะ เขาเอามาให้แปะนะคะ บนถุงเท้าซานตาคลอสค่ะ พอลิซ่าทำเสร็จค่ะ ก็มีการอ้อนนะคะ ขอคุณพิธีกรกลับบ้านด้วยนะคะ ซึ่งคุณพิธีกรค่ะ ก็มีอึ้งไปนิดนึงนะ แต่ก็บอกว่านะคะ ได้สิคะ พร้อมกับยังพูดอีกด้วยนะคะ ว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยก็ให้ด้วยนะคะ โอ๊ยอดใจไม่ไหวแล้วสิ เจอเด็กน้อยลิซ่าแล้วอ้อนไปนะ ก็เลยยกให้กลับบ้านทั้งหมดเลยอะค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ ลิซ่าก็ยังมีการเล่าถึงนะคะ การ์ตูนแอนิเมชันนะคะ ที่เธอชอบดูค่ะ อย่างเรื่องนะคะ The Grinch อีกด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องค่ะ ที่เกี่ยวกับคนพาลค่ะ เกี่ยวกับภารกิจขโมย คริสต์มาสแสนสุขในฮูดวิลด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอชอบมากๆค่ะ อย่างนี้เนี่ยต้องไปตามดูนะคะ ก็เห็นมีฉายใน Netflix ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าลิซ่าค่ะ สามขวบก็จะมีความน่ารักอย่างนี้นั่นเองนะคะ เธอชอบดูการ์ตูนแอนิเมะเนี่ยเยอะๆมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมแอดก็เอาความน่ารักนะของเธอมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เห็นเธอไปให้สัมภาษณ์มานะ แล้วก็มีเรื่องราวนะที่น่ารักน่ารักนะเกิดขึ้นหลายอย่างเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า